สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะ กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำห้องน้ำที่เดิมเลยทุกท่าน เพราะว่าผมไปดูแล้วโถส้วมยังไม่ได้แตก แต่ว่าตรงกระเบื้องตรงข้างล่างเนาะมันแตกเนาะ ตรงนั้นเราสามารถเอากระเบื้องสีใหม่เนี่ยมามามาใส่ได้ เออ มันกระเบื้องตรงไอ้กรอบของไอ้โถน่ะ มันแตก มันมันไม่ใช่แตกหรอกกระเบื้องมันล่อนออกเนาะ ที่เหลือโถมันยังใส่ได้อยู่บ่ โถโถมันโอเคอยู่เนาะ โถเพิ่นกับบ่ได้เก่าได้พี่น้องยังโอเคอยู่นะแล้วห้องน้ำเพิ่นดีเนาะไม่ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรเนาะห้องน้ำบางหลังนี่โอ้ยเหม็นแต่ขี้อันเหม็นแต่เหี่ยว <laughs> อันนี้ก็แค่แน่อยู่เพิ่นรักษาความสะอาดดีอยู่พี่น้องเอ้ยเออ ดีมากเลยปกติห้องน้ำที่เฮาไปสร้างแต่ละหลังนี่เหม็นแต่เหี่ยวเด้พี่น้องเอ้ยหลังนี่บ่เหม็นเหี่ยวใครอยู่ เออ แต่ว่ามันสภาพมันบ่คือซื่อๆสภาพข้างนอกซื่อๆถ้าทำใหม่ตรงนี้นี่เฮาก็อาจสิบ่ต้องซื้อโถบ่ต้องซื้อท่อมาถึงเราตั้งเสาขึ้นมาเลยมื้ออื่นนี่ เออคันมื้ออื่นฝนบ่ตกก็อาจสิได้เฮ็ดอยู่นะเบิ่งเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนซะก่อน แต่ว่าเบื้องต้นมื้ออื่นนี่ผมสิเอาอิฐบล็อกมา เออ ผมสิเอาอิฐบล็อกมาตั้งเอาไว้ เอออิฐบล็อกนี่ใส่เท่าใดเนาะจักร้อยก้อนพออยู่บ่ฮะโอ้ร้อยก้อนพออยู่บ่วะน่าสิบ่ถึงร้อยก้อนดอกเฮาเฮาบ่ได้ใส่หลายปานนั้นห้าสิบก้อนก็พอเอาประมาณเพียงเอวห้องน้ำเฮาก็จะเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าปูนครึ่งหนึ่งไม้ฝาครึ่งหนึ่งนะครับทำที่เดิมแต่ว่าเราจะเทปูนสูงขึ้นมาอีกจักหน่อยเออ
เปิดให้น้ำมันไหลออกจากบ่อ
เบาะเพิ่นขาดเออคันคันมันบ่ขาดหลายก็สิหุ้มให้ใหม่อยู่อันนี้นี่มันแนวอันนั้นมันขาดเบิดแล้วแล้วสรุปก็คือทำห้องน้ำที่เดิมนะครับ ให้คุณพ่อเคลียร์จังหน่อยหน่อยเด้อเพราะมันมันสิหกในจังหน่อยเดี๋ยวเฮาสิตีแบบยังยากอะนะเออมองห้องน้ำนี่เอาเสียมบักจกมาขุดๆจังหน่อยนะก็ได้ขุดหญ้าออกอะนะเออกระสันแล้วเฮาสิได้ใส่แต่รองเท้าบูทเด้เฮ็ดงานนะมีแต่หญ้ามันตำขาตำแขนเอาเดี๋ยวมื้ออื่นยังตัดต้นกฐินก็ได้เออเดี๋ยวตัดตอนนี้ห้องน้ำถล่ม <laughs> พี่น้องเอ้ยต้นกฐินก็ได้กระเดอยู่กลางห้องน้ำอยู่ปาดโธ่
อ้าวเขาปวดฉี่เขาสิไปฉี่อยู่ไสอยู่วัดบ่
ฮะวัดอยู่ใกล้บ่
วัดก็
โอ้
โอ้
ยคุณ
ไม่เห็น
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปผมสิไปคุยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ซะก่อนซะนะ
ไปขี่เฮือนพ่อใหญ่ก็ได้หรอวะ
เออเดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ซะก่อนว่าถ้าถ้าเกิดช่วงที่ทำห้องน้ำอยู่นี่
แต่ว่า
ขอ
ศูนย์กลางบ้าน ศูนย์นี่รู้สึกว่าสิมีห้องน้ำรวมอยู่
เออ
อยู่ติดกับเพื่อนพ่อใหญ่นะวะ
ครับแต่ว่าต้องขอกุญแจเพิ่นไว้
เออ
อ๋อ
ตั้งแต่เกณฑ์เพิ่น
เอาเอาเป็นว่าคุณพ่อลองลองไปคิดดูนะว่าถ้าเกิดเราเราสร้างห้องน้ำตรงนี้อยู่นะมันบ่ได้สร้างมือเดียวแล้วนะ ว่า
โดนไหน
มันโดนอยู่ได เออสร้างกว่าสิได้มุงหลังคากว่าสิได้ ก่ออิฐบล็อกกว่าสิได้แอมไม้ฝา มันก็บอดหลายมืออยู่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮากะ ที่ไปขี่อยู่ไสบัดนี้
อืม
<laughs> บัดยามปวดหนัก เออแล้วบัดทีนี้ เฮาสิไปขี่ไปเยี่ยวเนี่ยเฮาต้องมีจักรยานจักคันนึงเนาะ จักรยานเจ้านะมัน
มันไปยัง
ยางมัน ยางมันแตกบ่
อยากเตะ
ยางแตกแล้วมันมีมองเปลี่ยนอยู่บ่
มีมีอยู่ครับผมว่าสิไปเปลี่ยนอยู่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยางเนาะยางจักรยาน
เอาไว้
อยู่แถวใดแถวนี้บ่มีร้านซ่อมบ่
ครับอยู่ อยู่ตีนบ้านนี่ครับแต่ว่าสิได้ออกไปซื้อไอ้ ยางในกับยางนอก
อืม
แตกแต่
อ๋อเฮาซื้อให้เขาแล้วให้เขาเปลี่ยนให้
ครับ
ยางในกับยางนอกมันแตกมันซึกแล้วเนาะ มีจักรยานเอาไว้ไปปั่นไปห้องน้ำก็ยังใครอยู่เด้
ครับ
เออเฮือนผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่มันก็โอเคอยู่ เออเดี๋ยวไปคุยไปถามผู้ใหญ่บ้านเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดห้องน้ำอยู่ระหว่างช่วงเฮ็ดห้องน้ำนี่เฮาสิไปไสเฮาสิไปเข้าห้องน้ำอยู่ไส ว่าแถวนี้ก็มีแต่หมู่บ้านนะคือสิเข้าป่าก็บ่ได้ <laughs> เข้าป่าก็ยุ่งกัดดากพี่น้องเอ้ย เออ น้องโมจิพุ่นละสี่โมงพุ่นละกว่าสิเห็นหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขี่รถรับส่งนักเรียนกว่าเขาสิไปส่งผู้อื่นซะก่อน มันสิช้าถ้าขี่รถรับส่งนักเรียนนะ มันสิบ่ได้พรวดพลาดบ่ายสามโมงครึ่งคือจังผู้อื่น ผู้อื่นเขามีรถส่วนตัวเขาก็ขี่ไปรับเลย ตรงมาเฮือนเจ้าของเลย ว่าน้องโมจิเพิ่น ขี่รถรับส่งนะทุกท่านมันก็เลยอาจจะช้า
ขี่หมดหมู่บ้านนี่แหล้วเนาะ แม่นบ่
มีอยู่บางคนก็ไปฮับเอาเองบ่
บางคนก็ไปรับเอง
บางคนเขาก็อยากให้ลูก เขาอยากฮับเองก็มี เออแล้วแต่บางคนแล้วแต่มัก เอาพรุ่งนี้พี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ถ้าเกิดฝนบ่ตก อาจจะได้ตั้งเสา นะครับ เพราะว่าตอนเช้าเฮาสิเอาอิฐบล็อก แล้วก็สั่งปูน สั่งหินสั่งทราย เออ แล้วก็ขนอุปกรณ์ อุปกรณ์นี้ว่าถ้าเดียวมาอยู่ได้กระบะปูนคุทางกะละมังซ้อน เออเครื่องไม้เครื่องมือ
เอาตาทำไมจะไม่สั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าให้เขามาส่ง
สั่งอะไรวันนี้เขาปิดร้านกันหมดแล้วเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งแล้วเนี่ย เขาปิดปิดกันหมดแล้วร้านค้านะเขาบ่มาส่งแล้วเราสั่งตอนนี้ก็ได้ ภาวนาพรุ่งนี้ขอให้เขามาส่งของนะพี่น้องเอ้ยพอเขาสั่งปูนซ่องสอบ ใส่เครื่องคิ้วหินเครื่องคิ้วซับนี่นึงเขาสิมาส่งให้อยู่บ่ล่ะ <laughs> สั่งหน่อยโพดเขาก็สิว่าก็สั่งหน่อยแต่เราบ่ส่งได้วะ โอ้นึกว่าเสียงรถคุณพอ เออมันส่งเสียงรถสิคือกันหลายบาทยางว่ามีหันลม อืม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้ถ้าเกิด สั่งอย่างละครึ่งอ่ะ เขาจะมาส่งไหม คันเขามาส่งกะโอเคคันเขาบ่มาส่งเขาก็ต้องได้สั่งเติมพี่น้องเอ้ยเพื่อเอาไว้เฮ็ดแนวอื่นนำ อืมอันนี้ผมจะสั่งเฉพาะเฮ็ดห้องน้ำ นะครับ เออเทพื้นเทพื้นใหม่พี่น้องเอ้ย เทพื้นใหม่สูงขึ้นมาจังน้อยกับบ่เป็นหยังดอก เนาะ สูงขึ้นมาจังน้อยเพราะว่าตัวตัวเก่ามันมีอันมองโถมันขึ้นสูงอยู่ในจังน้อยเนาะ
ทำกว้างออกนิดนึงดิ
อืม อาจจะทำ กว้างออกมาอีกนิดนึงเนาะให้เป็นมองอาบน้ำน้ำ นี่ห้องน้ำเพิ่นนี่เข้าไปนี่ได้ก้มเลยพี่น้องเอ้ย
แคบนะ
ได้ก้มเอาเพราะหยังเพราะมันเตี้ย เออ ยืนเหี่ยวก็จะที่บ่อยากได้ต้องได้ก้มเอา ฝนตกแบบนี้มันหัวได้เนาะ มองนั่นเนาะตรงหลังคาหัวเนาะ ก็สิหัวอยู่ได้ โอ้ฝนหยุดให้เราเมื่อเลย เดินทางเมื่อแล้วได้ปะนี่ ฝนเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
มันต้องทำกว้างออกนิดนึง
ถ้าทำนี่ทำกว้างออกมาอีกนิดนึงอยู่ อาจสิบ่ได้เฮ็ดน้อยซ้ำนี่ดอกพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำอาบอะไรก็จะได้ไม่ลำบากเนาะ
โอ้ หลังคาก็รั่วดีเนาะ เออแต่ว่าห้องน้ำของคุณพ่อเพิ่น ไม่ไม่เหม็นนะพี่น้องเอ้ยโอเคนะ นะครับเพิ่นทำความสะอาดดีอยู่ เออเราอาจจะทำต่อจากตรงนี้เลย นะครับเออทำต่อจากตรงนี้เลยพี่น้องเอ้ย เออ เสียดายเนาะรถดินว่างหันเนาะ คันมีรถดินนี่เอาจากขั้นสองขั้นนี่เนาะ เออเอามาเทจวกลงในนี่จากสองขั้นนี่ แต่ก็จวกแถวนี้อีกจากขั้นหนึ่งนี่เนาะ เสียวให้ขึ้นมาสูงๆนะ
แต่ข่อยเอามาแต่ใส่
เอาโอเคทุกท่าน
ปกติกับมันต้อง